สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิไลลักษณ์ สิงหล ชั้นม หกทับหก เลขที่ สี่สิบสาม วันนี้จะมานำเสนอเรื่องคำนามและคำกริยาไปฟังกันเลยค่ะ คำนามนะคะ คำนามมีห้าประเภทค่ะ หนึ่ง สามายนาม นามที่ใช้เรียกแทนชื่อทั่วไปนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจง เช่น พ่อ แม่ รถ ขนม เป็นต้นนะคะ สองนะคะ วิสามายนาม คือนามที่เป็นชื่อเฉพาะของคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ เช่น คุณครูกิติมา ประเทศญี่ปุ่น เป็นต้นนะคะ สามนะคะ ลักษณะนาม นามที่ใช้บอกลักษณะของนามหรือกริยา เพื่อบอกขนาดรูปร่างปริมาณ เช่น เป็นตัว เป็นชิ้น เป็นเม็ดนะคะ สี่ สมุหนาม คำนามที่บอกหมวดหมู่ของนามทั่วไป และนามเฉพาะเพื่อบอกลักษณะที่รวมกันเป็นหมู่ เป็นพวก เช่น กลุ่ม คณะ ฝูง โขง เป็นต้นค่ะ ห้า อาการนาม คำนามที่บอกกริยาหรือความต่าง ซึ่งมีคำว่า การ ความ นำหน้านะคะ คำกริยา คำกริยาหมายถึงคำที่แสดงอาการการกระทำหรือบอกสภาพความของคำนาม หรือสรรพนามเพื่อให้ได้ความ เช่นคำว่า กิน นอน นั่งนะคะ คำกริยามีห้าชนิดนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง อากรรมกริยา คือคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ก็ได้ความสมบูรณ์ เข้าใจได้ เช่น เขานั่งอยู่ เป็นต้นค่ะ สอง สกรรมกริยา คือคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับ เพราะคำกริยานี้ไม่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง เช่น เขาเห็นนก นกเป็นกรรมที่มารองรับคำว่าเห็น เป็นต้นค่ะ สาม วิตถกิริยา คือคำกริยาที่ไม่มีความหมายในตัวเอง ใช้ตามลำพังไม่ได้ ต้องมีคำอื่นมาประกอบจึงจะได้ความ กริยาพวกนี้คือ คำกริยาพวกนี้ก็คือ เป็น เหมือน คล้าย เท่า คือ เช่น เขาคือคุณครูของฉันเอง สี่ กิริยานุเคราะห์ คือคำกริยาที่ทำหน้าที่ช่วยคำกริยาสำคัญในประโยคให้มีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้น ได้แก่คำว่าไปฟังกันเลย ได้แก่คำว่า กำลัง จะ ย่อม คง นะ เถอะ เช่น ชมพู่จะไปโรงเรียน เป็นต้นค่ะ ห้า กริยาสภามารา คือคำกริยาที่ทำหน้าที่เป็นคำนามจะเป็นประธาน กรรม หรือบทขยายของประโยคก็ได้ มาฟังตัวอย่างกันเลยค่ะ เช่น ฉันชอบไปเที่ยวกับเธอ เที่ยวเป็นคำกริยาที่เป็นกรรมของประโยค เป็นต้นนะคะ ค่ะ สำหรับคำนามและคำกริยาเราก็ได้พูดจบกันไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ